อืม
Nice!
เอาละสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ นี่ได้เราก็สู่เออช่องผมนั่นแหละจบ <laughs> โอเคโอเคพอพอพอ นี่นี่ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JAMES the J อีกครั้งนะครับ วันนี้ก็ คลิปสองสองอีกแล้วนะครับ ใช่ ก็เหมือนเดิมครับมากับท่านคิมนี่แหละ คุณคิม คู่หูของผมสหายของผมในสนามรบ ซึ่งวันนี้เป็นการต่อสู้ที่แปลกประหลาดไปนิดนึงก็คือว่า จำนวนศัตรูมันเหนือกว่าเรา และ มันกำลังจะ ขยี้เราจากทุกทิศทาง แต่ไม่ต้องห่วง พวกเราถึงถึงแม้ ถึงแม้จำนวนมันจะเยอะกว่าเรา แต่ว่าใจเรามันเข้มแข็งกว่าพวกมัน <laughs> เอออย่างนี้เรื่องนี้ ถูกต้อง <laughs> ใจเราแข็งแกร่งกว่าจำนวนมันเยอะกว่า แต่ว่าความ ห้ามยอมแพ้ถึงมันจะมาบุกเราสองทุกที่ทางแบบ อันนี้เป็นแบบที่มันแยกกันนะครับ แบบมันจะศัตรูจะรวมไปหนึ่งคน แต่ว่าพวกเรา อย่าให้เราพวกเราไม่ยอมได้ง่ายหรอกก็ รวมพลังเป็นหนึ่งสนับสนุนทางอากาศก็ โอเค ชนะ จี จี แต่ว่าเป็นการต่อสู้ที่แบบดุเดือดนะครับมันก็ก็แล้วก็คนหนึ่งโปรไฟล์เสียด้วยก็ไม่แปลกใจนะครับมันก็โอ้โหดูจำนวนทหารสี่สองแล้วกว่า <laughs> โอเคมันก็รับชมรับฟังกันเลยครับ ดูสิครับ สี่สิบเจ็ดนาทีไม่ไม่จะว่าไงดีครับแมปมันใหญ่ไงล่ะ ซึ่งผมกับคุณคิมเนี่ยก็อยู่ต่างคนต่างอยู่แยกกันเลย อยู่แยกกันเลยก็คุณก็รู้ แมปอยู่แยกกันเนี่ยก็มีเสี่ยงนะ เพราะว่าศัตรูมันอยู่ด้วยกัน ซึ่งมันสามารถสร้างแนวป้องกันหนาแบบมันรวมกองกองกำลังทหารเป็นหนึ่งเดียว แล้วก็มาบุก แล้วกันฐานแบบพวกสายแคมป์อะไรยกเว้นท่าทางกัน ซึ่งต่อต้านจะได้เสียเปรียบนะ ถ้าเกิดอยู่ด้านข้าง เพราะสาเหตุเนื่องต่อเนื่องมาจาก ก็ ยังไงแบบแบบนี้แหละ ซึ่งผมกับคุณคิมอยู่ด้านข้างครับ ซึ่ง เป็นสหพันธ์สามารถลุมเป็นต่อต้านต้องรวมพลังเป็นหนึ่งเดียวถึงจะกัน ซึ่งมาเป็นต่อต้านบุกสหพันธ์ตั้งรับ ซึ่งสหพันธ์เนี่ยมันก็ตั้งรับเก่งนะ ไม่ถือว่า อ่อน ซึ่งสรุปก็คือว่าต่อต้านเนี่ยเป็นไม่ใช่เป็นหน่วยบุก แต่สหพันธ์เป็นทั้งหน่วยบุกและหน่วยตั้งรับ ดูแนวป้องกันสิหอจรวดยิงโคตรแรงจากไกล แล้วก็บังเกอร์ที่มันถึกเป็นแนวป้องกันด้านหน้า โอ้พระเจ้าสหพันธ์เนี่ยเก่งทุกด้านง่ายสุด และทางเครื่องบินก็โคตรเร็วนะ สามารถสอดแนมกับสามารถสอดแนมได้อย่างได้อย่างกระทันหัน แล้วก็ไม่ต้องไม่ต้องแปลกใจทำไม มีเงาครับเพราะผมเนี่ย ผมเนี่ยปรับเอฟเฟกต์กราฟิกมีเงา เพราะว่ามีคนบอกว่าให้สวยๆหน่อยอ่ะจัดให้เลยสวยยัง <laughs> ซึ่งไม่รู้มันจะ lag ต่อโทรศัพท์เครื่องผมหรือเปล่าแต่ก็รีก่อนโอเค ซึ่งตอนแรกๆก็ไม่มีอะไรเยอะนะครับ ก็สร้างฐานแล้วก็เร็วนี้แหละ โอเค ตามนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากหรอกแค่เก็บทรัพยากรเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆซึ่งเราได้เปรียบทางเก็บทรัพยากรเยอะกว่ามันมั้งนะ ตัวมาแล้ว อืมกราฟที่แค่นี่แค่ปรับแค่แสงเงามันก็สวยแล้วนะ ก็ดีแล้วปรับกราฟิกเงาเนี่ย แต่ไม่กราฟิกไม่ปรับแอนิเมชันหรอก ซึ่งเราจะได้เปรียบตรงที่ว่าถ้าศัตรูไม่ไปทางน้ำก็เราสามารถเก็บทรัพยากรทางน้ำเพื่อที่จะได้ทรัพยากรเพื่อพัฒนาฐานทัพเราต่อนะครับ ส่วนคุณคิมก็ โอ้ เรือลาดตระเวนลัชเยี่ยม very good ซึ่งผมได้ทำการสอดแนมสีฟ้าสู่สีฟ้าเนี่ยมันอยู่ชั้นสองและมันและมันเพิ่งสร้างโรงผาจุดจมนั่นหมายความว่าทางเรือของมันจะสร้างช้ากว่าผม ซึ่งผมเนี่ยสร้างอู่เรือมาก่อนมัน และสิ่งที่ผม ปลอดภัยก็คือ ผมสร้างป้อมตอร์ปิโดไว้เพื่อกันไม่ให้มันเอาเรือสะเทือนนะสะเทือนบกลัสไงล่ะ โอเค ไม่รู้ท่านผู้ชมเห็นโทรศัพท์มาเห็นมันแหลกหรือเปล่าไม่แน่ใจมันเกี่ยวกับการอัดด้วยนะแบบจะว่าไงดี ก็โทรศัพท์ผมเนี่ยก็คุณภาพไม่ค่อยดีอีกอย่างผมใช้เน็ตบ้านเออเน็ตบ้านแบบเน็ตที่สมัครทั่วๆไปไม่ใช้ Wi-Fi นะครับเลยก็แหลกๆคุณก็สังเกตว่าทำไม คลิป Art of War ผมมันจะกระตุกแค่บางตอนบางท่อนบางตอนนะ โอเค ซึ่งผมเนี่ย ซึ่งสีฟ้ามันจะเน้นสายแคมป์ซะมากกว่านะ แบบจะว่าไงดีแบบไม่ไปเก็บทรัพยากรแบบการแต่ฐานอย่างเดียวนะ หลังจากที่ผมได้ทรัพยากรมาเยอะขนาดนี้ อย่างแรกเลยสาเหตุที่ผมเนี่ยไม่ขึ้นชั้นสามเร็วเพราะว่าผมเนี่ยต้องการทรัพยากรสร้างโรงผลิตทรัพยากร เมื่อสร้างโรงผลิตผลิตทรัพยากรเยอะแล้วก็ค่อยอัพชั้น สามนะครับ นี่คือเทคนิคการเล่นนะ โอเค คุณจะเห็นว่าคุณคิมเนี่ยกดดันศัตรูในการใช้เรือลาดตระเวนลัช คุณก็สามารถย้อนดูคลิปที่แล้วก็ได้นะ แตกสวยเป็นงดงาม เรือลาดตระเวน เรือสะเทือนรัฐสมองสามารถพ่ายแพ้ให้กับเรือลาดตระเวนในจำนวนเยอะเหมือนกับต่อต้านลุม เหมือนกับสหพันธ์ลุมต่อต้านนั่นแหละอีกอย่างต่อต้านมันยิงสหพันธ์มันยิงแบบ ยิงแรงก็จริงแต่ยิงน้อย ต่อต้านยิงเยอะก็จริงแต่ยิงเบา เออ มันแตกต่างอย่างนี้ แตกต่างกันอย่างนี้ ซึ่งผมประมาทไปหน่อยคือว่าผมเนี่ยไม่สอดแนมมาอีกทีเลยก็มันสร้างป้อมตอร์ปิโดไว้เรียบร้อยแล้ว และไม่ต้องห่วงผมไม่กังวลเพราะว่าขึ้นจะผมเนี่ยขึ้นขึ้นชั้นสามเพราะว่าผมเนี่ยขึ้นชั้นสามเร็วกว่าสีฟ้าสาเหตุต่อเนื่องมาจากไอ้สีฟ้าเนี่ยมันไปสร้างป้อมตอร์ปิโดและสูญเสียทรัพยากรไปตั้งสามร้อยหน่วย และมันเสียเปรียบตรงที่ว่าผมเก็บทรัพยากรในน้ำหมดแล้วมันก็เลยอันนี้เอ้าไม่ใช่โอ้โหเสียทรัพยากรไปเยอะเลยนั่นน่ะ รีผมต้องรีสิบบ่อยนะครับ เพราะว่าเกมนี้มันจะนานหน่อย และพื้นที่ในโทรศัพท์ผมก็ไม่ค่อยเยอะด้วย ซึ่งสาเหตุที่ผมไม่สร้างหอต่อต้านอากาศยานก็คือว่า คือว่าก็ต่อเนื่องมาจากนี้ครับก็คือว่ามันเสียพลังงานไปเยอะ แล้วก็ทรัพยากรแพงด้วย ซึ่ง ซึ่งถ้าใครนะ เน้นการสร้างหน่วยก็แบบไม่มีทรัพยากรที่จะสร้างหอต่อต้านอากาศยานก็เอารถต่อต้านอากาศยานนั่นแหละมันเคลื่อนที่ไปมาได้ไงล่ะ แล้วผมเนี่ยก็พยายามจะจัดการอู่เรือแต่น่าเสียดายมันป้อมตัวมัน boost ไงล่ะ มัน boost แดงนะครับ ถ้า boost ทองมันยิงไกลกว่านี้ ยิงแรงกว่านี้ โอเคฐานะก็ไม่ได้ป่านะครับ คอยเป็นหน่วยคอยคอยตรวจการไง ถ้าเกิดศัตรูบุกตรงไหนค่อยตั้งรับตอนนั้น แบบนี้เนี่ยต่อต้านจะได้เปรียบตรงที่มันมีป่าเยอะ แล้วก็สามารถสร้างทหารราบในป่าตรงนี้บ้าง แล้วก็ตรงนี้บ้าง สามารถเป็นหน่วยตรวจการไง อย่างเช่นถ้ามันบุกตรงนี้สามารถย้ายกองทหารตรงนี้ มันก็มาตั้งรับตรงนี้ แต่ถ้าเกิดมันบุกสองทางเนี่ยเราสามารถให้พันธมิตรของเราช่วยเหลือทางนี้ทางใดทางหนึ่ง แต่ว่าเราต้องสร้างแนวป้องกันพวกกำแพงเอาไว้นะครับ นี่คือเทคนิคนะ นี่คือว่าคุณอาจต้องเร็ว คุณอาจต้องเร็วเท่ากับ เร็วเท่ากับสามพันอ่านี่อะไรเอ่ยทหารนาจีเพียบเลยนะ ซึ่งเป็นสายแคนนะครับ สายแคนทั้งคู่เลย เฮ้ยสีฟ้ามันสร้างแต่เรือสะเทือนนะสะเทือนบก มันพยายามจะเอาเรือสะเทือนนะเธอมาหลอย มาหลอยฐานเรือผมแต่เสียใจได้ผมสร้างเรือจระเข้มาไว้แล้ว อืม จะไปไหนฮะ ไปไหนกลับมาสิ กลัวอะไร <laughs> แล้วผมเนี่ยเน้นโจมตีอู่เรือของมันนะครับ คุณก็รู้ ผมเกลียดพวกเรือสะเทือนนะสะเทือนบกลัส มันขึ้นบกลงน้ำแถมยิงสกุลประเภทเจาะเกาะ อันนี้มันบูทนะครับ ไม่มีอะไรหรอก มันบูทเฉยๆนะ เพราะเมื่อกี้ผมยิงจากตรงนี้เออไม่ใช่ เออเข้าระยะใกล้เกินไป โอ้โห ผมไม่ค่อยอัพเรือจระเข้มาซะด้วย อืมส่วนคุณคิมก็ทำการเอาฮอเป็นหน่วยตรวจการบนชายฝั่งแบบมันมองเห็นด้านบนส่วนคุณคิมเอาเรือจระเข้กับเรือลาดตระเวนไปกดดันศัตรูจากด้านนี้ คุณคิมก็กดดันเก่งนะครับ กดดันเป็นด้วย บูททองเขาเยอะด้วยนะ <laughs> ซึ่งผมจะตรงนี้จะเห็นว่ามีเรือสะเทือนนะสนบกหนึ่งคันจะมาสอดแนม แต่ว่าผมมีหอสไนคอยดักมันอยู่แล้ว แต่ว่าหอสไนยิงไม่ค่อยแรงเท่าไหร่แล้วก็ให้รถให้เรือรถต่อต้านอากาศยานยิงสนับสนุนก็แตกไปมันสอดได้แค่นั้นยกเว้นถ้ามัน boost ถ้ามัน boost ระยะมองเห็นเนี่ยก็เรียบร้อย ซึ่งคุณคิมตรงนี้ก็สั่งการยิงนะครับ ไม่มีอะไรเยอะ เอ๊แล้วก็ดูเหมือนว่าสีฟ้าจะช้ากว่านะครับ เพราะว่ามันใช้ทรัพยากรของมันเนี่ยสร้างแต่ป้อมตอร์ปิโดเลยก็เสียเปรียบตรงนี้อ่าต่อไปเนี่ยผมก็จะใช้เรือดำน้ำนะครับ เพราะเรือดำน้ำเนี่ยเป็นเรือที่ยิงระยะไกล แล้วก็สามารถปราบมันเป็นตัวปราบป้อมตอร์ปิโดนะ ถ้าคุณ boost ระยะด้วยนะ โอเค เริ่มทำการสร้างเรือดำน้ำมาเรื่อยๆนะครับ ผมต้องการเรือดำน้ำแค่สามลำนะครับ ไม่ต้องการอะไรอย่างอื่นหรอก แค่เรือดำน้ำสามลำก็สามารถถล่มมันจากตรงนี้ แล้วก็ผมจะทำการส่งฮอไปสอดเนี่ยเพราะว่าไปตรงนี้ก็เจอ เออมันก็แรงอยู่แล้วนี่ ป้อมตอร์ปิโดฝ่ายสหพันธ์มันแรง ไอ้ต้องจะเห็นว่าศัตรูมี Hammer นี่ Hammer คอยไปสอยฐานทัพผมหรือเปล่าไม่แน่ใจที่นี่คือว่าไอ้ไอ้สีฟ้านะบนชั้นสามแล้วก็มีหอต่อต้านอากาศยานเพียบอยู่นะ แล้วก็ผมได้บอกคุณคิมว่ามันสร้างโรงผาจู่โจมสามโรง สาย Hammer นะครับสรุปก็คือเจอสายวูนี่อีกแล้วนะ โคตรจะเกลียดรังเกียจผมเนี่ยโคตรเกลียดเลยนะ โอเค ผมบอกว่ามันจะมาหลอยตรงนี้หรือเปล่า ขึ้นไอเดียนเคลื่อนย้ายแบบผมต้องการให้คุณคิมเพราะคุณคิมเนี่ยสร้าง จี ห้า ไงแหละเลยก็บอกให้คุณคิมไปสอดแนม แล้วผมต้องการส่งเรือตะเวนไปตายหนึ่งลำเพื่อจะสร้างอะไรสักอย่างนี่แหละ ผมได้สร้างอาร์มมาด้วยไงล่ะเพราะว่าแมปนี้ต่อต้านเหมาะดีนะ เพราะว่ามันกับระเบิดได้ไงครับ ท่านผู้ชมเนี่ยก็นี่ไงครับ คุณคิมได้สร้างเรือดำน้ำมาด้วย <laughs> โอเค แมปนี้มันแคบนะครับ ตรงที่ศัตรูมาแค่สามารถวางกับระเบิดดักมันได้เลย สามารถลด กำลังของศัตรูลงมาได้และสรุปก็คือนี่ไง นี่ไงมันมาจริง ๆ นะ สีฟ้ามาจริง ๆ นี่ไงมาเป็นมาทั้งกองพันเลยนะ มันมันส่งมาหมดเลยง่ายสุดเลยดู ดูมันมา นี่คือข้อดีกับการส่งเอาไว้ทหารไว้ในป่าดูดู ดูนะ นี่คือข้อดีของการไว้ทหารในป่า ซึ่งหลังจากที่ผมเห็นแบบนั้นปั๊บ ผมเลยรีบสร้างหอ และคุณคิมได้ทำการเอา จี ห้า ไปหลอย เพราะว่าพวกวันนี้มีเยอะก็จริงแต่ใจเราเข้มแข็งกว่า แล้วก็มันไม่มีอะไรป้องกันทางอากาศไงล่ะ แต่สามารถหลอยไปทีละหนึ่งก็สามารถคุณคิมลดได้ไม่เยอะแต่ที่นี่คือว่าทำความเสียหายต่อ ความความทำความเสียหายให้มันก็ยังดีนะ โอเค ผมได้เอา jungle ทุก jungle ที่ผมมีมาไว้ตรงนี้ พร้อมกับสร้างหอ หอปืนใหญ่อีกหอหนึ่ง ก็ผมไม่เปิดกราฟิกไม่รู้จะ lag หรือเปล่า นี่คือไซส์ทำไมผมไม่ปรับกราฟิกเพราะว่าผมไม่ใช้ Wi-Fi ผมใช้เน็ต นี่ไง lag แน่นอนจังหวะนี้ เอื้อผมได้อ้าผมมีกองเรือมาช่วยนะ ผมมีเรือจระเข้ไงล่ะ ผม boost โลหะรุดป้องกันนะครับ พวกสายวันนี้เนี่ยมันจะมันจะไม่ค่อยเน้นโจมตีอะไรมันแค่บุกฐานทัพเฉยๆนะ โอเคหมายว่าผมก็ช่วยยิงด้วยนะ อีกอย่างมันเน้นแต่อาคารซะมากกว่าไม่ค่อยเน้นหน่วยทหารใดๆหรอก อือฮึแมปนี้นะต่อต้านสามารถใช้หรือว่าศัตรูใช้มันตรงนี้สามารถเช่นเห็นกองศัตรูมาบุกตรงนี้สามารถเอาพวกเรือมาคุ้มกันได้นะทั้งสองฝั่งนะ โอเค จังหวะนี้ผมก็รอดจากการตายได้ มกผมยิงช้ามาก อ่า สุดท้ายกองกำลังของสีฟ้าได้ถอยทัพในที่สุด แล้วก็เรือดำน้ำผมได้ทำการ ยิงจรวดขีปนาวุธใส่แล้วว่าผมต้องใช้ฮอเพื่อตรวจเพื่อมองเห็นบน เพื่อมองเห็นบน หินหรือโคลนตรงนี้แหละไม่รู้เรียกว่าอะไรดี หรือว่ากองกำลังของสีฟ้าจะถอยทัพในที่สุด คุณคิมได้ทำการเอา จี ห้าร้อยไงล่ะ โอเคคุณจะเห็นว่าผมใช้เรือดำน้ำกำจัดหน่วยอาคารไปทีละอาคารไงล่ะ แบบจะไม่ดีแบบลดอาคารของศัตรูอุ้ยมันสร้างแฮมเมอร์มาเยอะอยู่นะ คุณคิมไม่ต้องห่วงหรอกเพราะในป้องกันของคุณคิมเนี่ยมันแรงอยู่แล้ว ถึกต่างหากผมกำลังขึ้นชั้นสี่ต่อซึ่งผมแผนของผมก็คือน่าจะเอารถขวัญนี่แหละ ซึ่งทางเรือของผมไม่ไม่ผมไม่ใช้ทางเรือแล้วเพราะสาเหตุเนื่องต่อเนื่องมาจากว่าตรงนี้ถูกเคลียร์ไปที่เรียบร้อยแล้วไงแล้วเคลียร์เรียบร้อยแบบไม่จำเป็นต้องทางน้ำแล้วก็ผมเนี่ยสามารถแต่ว่าผมสามารถทุบทิ้งเพื่อประหยัดไฟฟ้าแต่ผมไม่ทำเพราะว่ามันเปลืองเปล่าๆ <laughs> โอเค ซึ่งกองเรือของคิมคุณคิมก็ทำการลาดตระเวนตรงนี้เราสามารถใช้พวกเรือเนี่ยมากันแถวๆชายฝั่งได้แต่ว่าผมทำไมไม่คิดตั้งแต่แรก <laughs> แล้วก็ตามที่ผมคุณเห็นก็คือแฮมเมอร์มาเพียบเลย อือหืออือหืออือหือสุดล้ำที่กับดำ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 โอเครอดรอดเกือบแตก เกือบแตกเกือบแตก สีเขียวมันจะมีซูดและมีทหารวีจีแล้วแล้วก็มีทอเลนด้วยมีทอเลนด้วย มีไต้ฝุ่นอีกต่างหาก เพราะผมตกอยู่ในอาการวิกฤตครับเพราะไต้ฝุ่นยิงไกลแล้วยิ่งมันตั้งป้อมเนี่ยยิงไกลกว่าเดิมอีก โอเค I'm hit ผมโดนยิง ทำการสร้างรถขวัญนะครับแล้วก็ผมเนี่ยทำการบูสต์การโจมตีแต่ว่า ทอเลนนะมันยิงสวนกลับมาและจำนวนทอเลนที่มันเยอะกว่านะครับจนทำให้ผมเนี่ยได้สูญเสียเรือดำน้ำไปทั้งสองลำ สูญเรือแค่เรือดำน้ำลำเดียวที่รอดจาก เหตุการณ์นี้ได้ ผมเนี่ยไม่สั่งให้โจมตีหรอกให้มันลาดตระเวนตรงนี้เฉยๆนะบอกว่าถ้าเกิดศัตรูมันเอาทางหรือว่ามันสร้างอู่เรือกลับคืนมาสามารถ อะไรนะสามารถยิงตอร์ปิโดสวนกลับได้เลยแต่ว่าไอ้สีเขียวนะมันสั่งการยิงแบบไม่ยั้งไม่หยุดยั้งเลย คุณคิดว่าสอดแนมมาอีกทีก็พบว่า สี สีเขียวชั้นสีสีฟ้าก็ชั้นสี และมันก็จะเอา จี หก ชัดแจ๋วจริงๆคุณคิมเอาอะไรเอ่ยคุณคิมเนี่ยท่านการทำการเอาทางอากาศแล้วก็คุณคิมกำลังจะสร้างเครื่องบินทิ้งระเบิด nice nice ผมเรียกว่าผมเนี่ยจะทำการเอาเรือน้ำไปป่วนมันแต่ไม่อยากกล้าไม่กล้าไม่กล้าป่วนง่ายสุดเลย มันถอนเลยมันเยอะแถมซุปมันก็รอดักยิงไงล่ะ และสำหรับผมนะผมได้ทำการกันตรงนี้เป็นที่สุดเลยเพราะว่า จะว่าไงดีนะเพราะว่าถ้าศัตรูบุกตรงนี้นะผมมีหน่วยต่อการตรงนี้สามารถย้ายกองกำลังของผมไปตรงนี้ต่อได้ แล้วก็ทำการเอาอาร์มาดิโลมาวางมาวางกับระเบิดนะครับ นี่ไงมาผมไม่สนหรอกขอให้กันฐานก็พอ โอเคแล้วก็ศัตรูทำการเอาฮอไปสอดแนมเอ้ยมาตรวจจับเรือน้ำผมและจังหวัดนี้ฮอเฮลิคอปเตอร์แมลงปอปะทะเฮลิคอปเตอร์ ไซโคลนใครชนะเอ่ย โอ้ชมวิวนี้ลึกชอบชมวิวเหลือเกิน ใครชนะเอ่ยจังโอ้โห ข้อของต่อต้านนะ มีจรวดไงล่ะ Ready for for your service โอ้มันส่งมารอบสอง จังหวะนี้โกยเทโยมหนีสิครับรออะไรแต่หนีไม่ทัน หนีไม่ทันหนีไม่ทันนะครับแต่ฮอของสีฟ้าถือว่าเปราะดีนะสรุปคือว่าสีฟ้าเหมือนทางอากาศมันจะไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่มันจะเอาอากาศเพื่อ หรือว่ามันอัพอย่างอื่นวะ คนนี้ไปสอบแนวมันปุ๊บแล้วก็พบว่าโอ้ my god โอ้ my god อ่าทางอากาศบุกไม่ได้ทางบกก็บุกไม่ได้เอาไงดี และสีเขียวมีรถสร้างก่อนแล้วโอ้ my god หนักไปใหญ่เลยครับท่านผู้ชมหนักไปใหญ่เลยซึ่งศัตรูนี้นะมันใช้เทคนิคนี้ครับมันใช้เทคนิคสองลุมหนึ่งแบบที่ฝ่ายเราเนี่ยมันแยกไปทั้งสองฝั่งแล้วก็เราไม่รู้ว่าศัตรูจะบุกตอนไหนซึ่งเราสามารถดูได้ถ้าเกิดเราหน่วยตรวจกันไว้ในป่าสักประมาณ ตรงนี้ก็วางไว้สักตรงนี้ก็ได้หรือตรงนี้ก็ได้หรือตรงนี้ก็ยังดีนะ เทคนิคนี้ผมเจอมาบ่อยนะ ซึ่งผมก็วิกฤตผมตกอยู่ในวิกฤตกังวลผมเลยต้องวางการ์ดเพิ่มเติมแม่งเลย โอเคแล้วก็เอา jungle ผมตั้งแนวแบบนี้เพราะว่าจังเพราะต่อต้านมันต้องยิงมันต้องไม่ใช่ต่อต้านนะมันต้องยิงจากหลายทุกทิศแบบต่อต้านต้องยิงจากหลายทิศทางไม่ใช่แค่ทิศทางเดียว ต้องต้องตั้งแนวแบบนี้ถึงจะเข้าเอาอยู่และ สรุปก็คืออะไรเนี่ยสีฟ้ามันไม่มีอะไรหรอกหรือว่าจะบุกแต่ยังไม่บุกหรอกถ้าบุกก็เจอกับระเบิดผม ผมทำการยกเลิกการวางกับระเบิดเพราะกลัวสีฟ้ามันจะบุกมาทางนี้ ผมจะเอาเครื่องบินระเบิดเอาตามคุณคิม อันนี้เนี่ยคุณคิมได้ส่ง จี ห้า ไปสอดแนวตรงนี้สมมติเจอ เจอกล้องกำลังสีเขียวโคตรเยอะเลย มันจะมาบุกผมจริงๆด้วยแล้วก็สีฟ้าก็เตรียมจะมาบุกผมจากทางนี้โอ้ my god โอ้เยอะอยู่นะเยอะอยู่นะ ผมเห็นแล้วผมอึ้งสิครับรออะไร โอ้ my god มาเยอะจริงๆจังหวะนี้ ถึงจำนวนจะเยอะกว่าเราแต่ใจเรามันเข้มแข็งกว่าอ่า โอเค ดูซิอะไรเอ่ย โอเค หลังจากนั้นเนี่ย ผมเนี่ยไม่เอาเรือจระเข้กันตรงนี้เพราะว่าผมมีแนวป้องกันตรงนี้เยอะแล้วผมเอาเรือจระเข้ไปกั้นตรงนี้แทน อ่ามากันระเบิดเรื่อยๆจังหวะนี้ไงเอ่ย อืม โอ้โหกองวางสีฟ้า สีฟ้าโอ้ my god เมื่อกี้ท่านผู้ชม โอ้ โคตรจะเยอะเลย อู้ยโคตรเยอะ โอ้ my god แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ จ่าเรามันเข้มแข็งกว่าแต่ศัตรูนะไม่สนเรือจระเข้ของคุณคิมมันเอาใจ ดูมันโอ้โหมันรู้ว่าผมอ่อนกว่าคุณคิมเลยจะคิดจะบุกคุณคิมนี่นะโอ้ my god มันเยอะขนาดไหน เยอะจริงๆนะครับเยอะจริงๆดูสีเขียวก็บุกทางนี้สีฟ้าก็บุกทางนี้โอ้โห เฮือ บุกสองทางเลยหรือ ใจผมถึงจำนวนมันจะเยอะแต่ใจผมมันเข้มแข็งกว่าไงเลยฮ่าฮ่าฮ่าผมรีบสร้างกำแพงเลยนะ กำแพงจะช่วย จะช่วย จะว่าไงดีช่วยไม่ให้แบบมันพุ่งเข้ามาหาเราและสรุปก็คือ ทหารราบผมถูกตรวจจับ คุณคิมส่งขึ้นไปที่เบิร์ดแต่สรุปก็คือ โอ้ขึ้นไปที่ระเบิดเกือบชนได้และเมื่อสีเขียวสีเขียวเห็นคุณคิมพลาดแล้วมันบุกเลย โอ้โหสีฟ้าก็มาเยอะจังหวะนี้แหลกแน่นอนสีเขียวบุกสีฟ้าบุกทางนี้สีเขียวบุกทางนี้อะไรแต่แต่เสียใจด้วยนะครับผมวางกับระเบิดอ่าอ่าอ่ากับระเบิดตุ้มตุ้ม ตุ้มอุ้ยอุ้ยอักเสบอักเสบอุ้ยอักเสบตอนนี้ก็เจอผมดักยิงแบบโอ้โหอ้าวสีฟ้าถอยจะบุกคุณบุกคุณคิมต่อ จังไว้เป็นไงอ่าอ่าเป็นไงอ่าเป็นไรเป็นไร <laughs> เป็นไร <laughs> เอาถอยสิครับโยม อ๋อไม่นะมันสั่งการยิงมันทำลายรถมันทำลายระเบิดกับระเบิดของผมเอาเรื่อง อ่าจังหวะนี้เรือจระเข้ผมไม่ยอมได้ง่ายหรอกจระเข้ผมก็ทำการโจมตีมัน สนับสนุนการโจมตีแต่จำนวนมันเยอะกว่าก็ตามที่คุณเห็นนั่นแหละ เอื้อ เอื้อเอื้อเอื้อ แตกฮ่าฮ่าฮ่า เอาไงดีบุกต่อก็เสียใจด้วย อือหือซุดมันก็ถึงไงเวลามีตั้งก่อนนี่อ้าวอ้าวอ้าวยิงผิดที่แล้วโยมยิงผิดที่แล้วนะโยม เอื้อไม่กล้าอ้าวจังหวะนี้นี่คือสาเหตุทำไมวางกับระเบิดนะครับก็คือว่ารถ เพราะว่าทำให้ศัตรูตกในวิกฤตกังวลแบบมันก็ไม่รู้กับระเบิดตรงไหนบ้างมันก็เลยแบบตามที่คุณเห็น เอาโยมโยมเอาท่านท่านเอาคุณท่านเป็นไรเป็นไรคุณท่านอ่าบุกคุณคิมแต่จะได้คุณคิมตั้งรับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อ่าเป็นไรเป็นไรอ่าเป็นไรเป็นไร อ่าเป็นไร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 โอ้โหโอ้ยดี very good ไอ้ที่ผม boost ทองก็คือเพิ่มระยะช่วงยิงไงล่ะ คุณคิมก็ทำการการเพราะไอ้สีฟ้ามันก็ฉลาดนะเอาเข้ามันมาทางนี้เฉยเลย มาก็แตกสิครับรออะไรนี่มันตัดสินมันตัดสินผิดวิธีแล้วนะ มันตัดสินจะบุกเดี๋ยวจะได้กล้องของกล้องของมันแตกหมดเหลือแต่รถต่อต้านสยานกับรถสร้างเกาะ ไต้ฝุ่นเรียกว่าไต้ฝุ่นดีกว่า เสียใจด้วยโอ้โหบุกมาเยอะขนาดนี้ทำไรแค่ลงไฟฟ้าลงเดียวงั้นเหรอจัดไป เฮ้ยหนีไปทำไมฮะหนีทำไม บุกผมสองทางเป็นไงล่ะบุกผมสองทางสินะ ไม่แดกฉันหรอก อ่าฮ่าฮ่า บึ้ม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 เอาเอาถอยสิครับถอยสิครับรออะไรเอาเอาไปไหนเอาไปไหนไปไหนนายบอกว่าข้าวนายห้าวดีนักใช่ไหมใช้เทคนิคลุมหนึ่งคนนั้นหรือไม่ได้แดกฉันหรอกวันนี้ และจังหวัดนี้เป็นไงเอ่ยจังหวัดนี้ เตรียมจะบุกสี บุก ต่อนะครับ ของผมรีไปหน่อยนะครับ ซึ่งผมเห็นก็และคุณคิมบอกว่าไอ้สีฟ้าจะเอาทางอากาศที่แท้จริงแล้วแต่คุณคิมไม่ยอมหรอก คุณคิมไม่ยอมคุณคิมได้ทำการส่งส่งเครื่องบินทิ้งระเบิด ไปจัดการมันไงล่ะ ดูซิเป็นไงเอ่ยจังหวัดนี้และมันสร้างไกลจากฐานด้วยนะฉลาดนั่นน่ะ โอ้โหเครื่องบินทิ้งระเบิดลำเดียวสามารถทำลายไปหนึ่ง ทำไมโอ้โหไม่เออเรียบร้อยเจอสอยนะครับหอป้องกันทางอากาศเยอะขนาดนี้ไม่รอดหรอกมั้งนะ โอเคไม่รอดจริงๆด้วย หลังจากนี้คุณคิมจะส่งเครื่องบินไปอีกหนึ่งลำก็แตกไปด้วย <laughs> นี่แค่เครื่องบินระเบิดลำลำเดียวนะอีกอย่าง ด้านคุณคิมยังไม่เท่าโหยต่างหากถ้าเป็นผมนะแค่สักสามลูกก็แตกไม่ต้องจำเป็นต้องใช้สี่ลูก โอ้ my god ผมก็มาตั้งแล้วตรงนี้แล้วก็เตรียมบุกสีทั้งสองสีแม่งเลยนี่มันอ่ะมันสองลุมหนึ่งผมไม่ได้ใช่ไหมผมเนี่ยสายเดียวเลย <laughs> โอเคมาดูสิครับจังหวะนี้เป็นไงเอ่ย แล้วผมจะทำการสร้างนิวเคลียร์นะครับ นิวเคลียร์ต้องใช้เวลานานสักหน่อยก็รอไปก่อน โอเค คุณคิดว่าโจมตีจุดนั้นแต่คุณเพราะว่าให้คุณคิมไปสอดแนมก่อน โอเคเปลี่ยนเป้าหมายนะครับศัตรูสีฟ้าก็โคตร ไอ คิว ห้าร้อยลบ <laughs> ตรงที่ว่ามันมันเลิกสร้างตรงนี้ใช่ไหมแล้วมันมาสร้างตรงนี้เฉยเลยซึ่งตรงนี้เป็นจุดที่ จะว่าไงดีโรงพานะอยู่ลักษณะสนามบินอยู่แบบมันอยู่รวมกองกันเลย เสร็จสิครับเสร็จชั้นแน่ บูสโลอ่ะไม่จะไม่ไม่เน้นหน่วยทหารแต่เน้นอาคาร จังหวะนี้เป็นไงเอ่ย ห้าสี่สาม สองหนึ่งบึ้มอุ้ยอักเสบสิครับรออะไร อู้หายไปครึ่งฐานเลยนะ จังหวะนี้ผมก็ทำการจะบุกแต่ผมไม่มีอะไรป้องกันทางอากาศเลยก็ไม่สนแม่งเลยบุกสิครับรออะไร ซึ่งคุณคิมบอกว่าซึ่งสีเขียวมาทำการจะย้ายไปบุกคุณคิมแต่เสียใจด้วยผมหลังจากที่ผมทิ้งนิวเคลียร์เนี่ยสีเขียวมันจะกลับมา กันฐาน ซึ่งเสียใจด้วยนะ ของเราของผมได้บุกเข้าถึงฐานเรียบร้อยแล้วสีฟ้าก็ทำอะไรไม่ได้เพราะว่า สู้แค่ Hammer Cannon สู้อะไรได้ <laughs> เสร็จชั้นแน่ เรียบร้อยถึงนิวเคลียร์เมื่อไหร่จบตอนนั้น เปิดควันต่อสิครับรออะไร บัง บังหรือทหารผมในควัน ซึ่ง อันที่แบบ ถ้าเราทำมาสู่บัญชาการชั้นห้าถือว่าโคตรสุดยอดเลย เรียบร้อยสุดยอดจริงๆสูญเสียทรัพยากรไปเยอะแล้วก็ทำการสร้างความเสียหายกับฐานทัพศัตรูให้เยอะที่สุด แบบผมไม่จำเป็นต้องทำลายฐานหมดหรอกผมแบบเก็บหน่วยทหารเอาไว้ไงล่ะแบบผมผมไม่ส่งทหารไปตายหรอกเพราะว่าผมต้องเก็บเอาไว้แล้วก็ตุนทหารเอาไว้ค่อยบุกต่อไงล่ะ สีเขียวทำการถอยทัพมาแต่เสียใจด้วย เสียใจด้วย ผมถอยก่อนละไม่บุกต่อ เพราะว่าเราต้องถอยตั้งรับนะครับไม่ใช่ถอยไม่ใช่บุก ไปเลยนะเพราะว่าต้องเก็บหน่วยทหารเอาไว้นะเราต้องเก็บทหารเอาไว้ไม่ใช่ไปส่งไปตายอย่างเดียวนะครับ โอ้โหวิลลี่กูดเลย อ้าวถอยสิครับรออะไร ถอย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  โอเคโอ้โหยิงพวกเดียวกันอีก โอเคจังหวะนี้ผมต้องการจะตั้งนิวเคลียร์อีกเพิ่มเติมนะครับ และจังหวะนี้ ศัตรูเนี่ยเหมือนมันจะยอมแพ้แล้ว คุณคิมทำการสร้างเครื่องบินระเบิดไปทิ้งใส่มันแล้วก็บอกให้โจมตีตรงไหนคุณคิมบอกว่าจุดนั้นซึ่งจุดนั้นเนี่ยมีกองกำลังทหารโคตรเพียบเลย โอเคจังหวะนี้ บึ้มหืม ระเบิดก่อนนิวลูกจะลง very good คุณคิมทำการสั่งส่งเครื่องบินเครื่องบินอีกรอบ เป็นไงเอ่ยรอบนี้แตกไหมชั้นห้า ไม่แตกโคตรอึด จะให้ผมจะจบเกมก่อนเลย แตกไหมเอาไม่แตกอีก อ่ะอีกรอบแตกไหมรอบนี้ เออแตกสักที ทอเรนคันเดียวไม่สามารถยับยั้งกองกำลังไม่ได้หรอกเพราะว่าทอเรนเนี่ยยิง damage เยอะเออแรงยิงแรง damage เยอะก็จริงแต่ reload ช้าแล้วก็ความแม่นยำโคตรดำต่ำด้อยเลยครับ ก็บุกต่อสิครับเราอะไร อ่าอ่า จี จี ครับ จี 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 ง่ายสุด จี จี นะครับ คุณคิดในสั่งการส่งเครื่องบินเบิร์ดโอ้โห หนึ่งชุดสามารถทำมาได้สามอาคารแต่ว่าเลือดเหลือน้อยแล้วก็ไม่แปลกใจหรอก jungle standby ยิง จังหวะนี้ก็ จังหวะดี จี จี ครับ จี จี คุณคิมอยากสนุกสนานกับเครื่องบินที่ระเบิดเขาแล้วก็ผมก็จัดให้ คือดีนะลำสนามสีฟ้านี่ <laughs> สองลำนี่แค่สองลำถ้าสักสามลำก็ยังดี ชัยชนะนะครับ ก็คุณคิมเป็นคนที่กดชัยชนะเองนะครับแม้นก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่าคลิปมันยาวไงล่ะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ กด subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็แล้วก็ไว้เจอกันคลิปคลิปหน้า สวัสดีครับ เจอกัน เย้